สมัยก่อนนี่นะครับเวลาผมไปบูชาพระเนี่ยนะครับ เวลาเราเลือกพระเนี่ย เราจะบูชานะครับพระคำข้าว นะจะมีพระคำข้าวคือสีขาวนี้นะพระคำข้าวนะครับพระหางหมากนี่พระหางหมากพระหางหมากก็คือหมากที่ท่านเคี้ยวแล้วท่านก็เอาไปบดเป็นผงแล้วก็ทำเป็นพระออกจะมาสีแดงๆถ้าพระสององค์เนี่ยมีเกศาติดอยู่ด้วยเนี่ยโอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องที่มีบุญมากนะครับแล้วก็มูลค่าการบูชาจะแพงมากนะครับแล้วก็องค์ปฐมเนี่ยองค์ปฐมที่ผมบูชาเนี่ยองค์ปฐมรุ่นหนึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้อธิษฐานจิตมาทั้งนั้นนะ เพราะนั้นเวลาที่เราฟังเรื่องพระธาตุคำพระธาตุคำข้าวของหลวงพ่อพระธาตุคำหมากของหลวงพ่อเนี่ยเราไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะได้พระเกศาของหลวงพ่อแล้วก็คำหมากของหลวงพ่อจริงๆทั้งสองอย่าง เป็นเรื่องอัศจรรย์ไหมล่ะ นี่คือปาฏิหาริย์พระเกศาและพระธาตุชานหมากของหลวงพ่อที่เรียกว่าไม่ได้เสด็จมาให้ผมนะผมบินไป รับถึงต้นกำเนิดคือที่ชิคาโกจากมือคุณลุงสมคิดที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อไปเทศโปรดที่ชิคาโกตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คุณคิดดูสิว่าหลวงพ่อท่านวางนะครับวาระให้ผมกับคุณลุงเจอกันได้อย่าง อัศจรรย์มากกว่าสามสิบเกือบสามสิบปี นะครับที่ได้ไปมีโอกาสได้ไปเจอลูกศิษย์ของท่านอย่างน่าอัศจรรย์ คราวนี้มาพูดถึงอานุภาพชานหมากชาตรีคืออะไร นะครับ อันนี้เป็นเนื้อหานะครับจากหนังสือนะครับ จากหนังสือของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเป็นหนังสือหลวงพ่อตอบคำปัญหาธรรมเล่มที่สิบเอ็ดหน้าที่แปดสิบเอ็ดจะเล่าให้ฟัง มีเนื้อหาว่าลูกศิษย์ท่านหนึ่งได้กราบเรียนหลวงพ่อว่าชานหมากที่หลวงพ่อท่านคายไว้ที่ท่ารานน่าจะสระบุรีนะฮะกลายเป็นพระธาตุแล้วจึงเกิดข้อสงสัยว่าทำไมเกิดเป็นพระธาตุได้ทั้งๆที่หลวงพ่อยังทรงขันอยู่ปกติต้องรอมรณภาพเสียก่อนจึงจะเกิดเป็นพระธาตุภายหลัง พระเดชพระคุณหลวงพ่อจึงตอบเมตตาสงเคราะห์ข้อสงสัยว่าอำนาจของพุทธานุภาพท่านสงเคราะห์คือเป็นเรื่องแปลกตอนฉันจะลุกกลับตามธรรมดาฉันไม่เคยชายคายชานหมากวันนั้นเคี้ยวๆเลยคายมีเด็กหนุ่มสามคนและเด็กสาวสองคนอายุประมาณยี่สิบกว่าๆมากราบบอกหลวงพ่อครับของมงคลนี้ขอของที่เป็นมงคลนี้ผมขอนะครับบอกเอาไปเถอะลูกเท่านั้นแหละแล้วแกก็เอาไป และก็เกิดมีพระธาตุขึ้นมาอย่างไรก็ไม่รู้นะครับหลวงพ่อก็ตอบว่าชานหมากที่เป็นพระธาตุนั้นค่อยๆเป็นทีละน้อยทีละน้อยขึ้นมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เป็นแก้วหมดแล้วนะครับ เรื่องถัดมาลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งได้กราบเรียนหลวงพ่อว่าชานหมากที่หลวงพ่อเมตตาให้ที่วัดเขาไผ่จังหวัดระยองลูกศิษย์นำไปบูชาหนึ่งวันก็กลายเป็นพระธาตุอีกหนึ่งองค์หลวงพ่อกล่าวชมว่าจริงน่าจริงนะน่าจะได้มากกว่านั้นและท่านกล่าวต่อไปว่าการที่ชานหมากจะกลายเป็นพระธาตุช้าหรือเร็วนั้นขึ้นอยู่กับการบูชาและกำลังใจ นะครับ คราวนี้มาถึงการแจกชานหมากของหลวงพ่อที่ใส่ล้มบ้างหลวงพ่อท่านเล่าว่าเช้านี้ที่ปทุมธานีตอนเช้าตรู่หลวงพ่อปานมาบอกว่าขอให้สมเด็จปฐม ขอสมเด็จปฐมว่าชานหมากนี้ขอให้เป็นชาตรีนำหน้า องค์สมเด็จปฐมท่านมาบอก เมื่อขณะหมอให้น้ำเกลือท่านบอกความจริงฉันก็ซุกทุกอย่างแล้วนะคราวนี้ขอนำหน้า ขอนำหน้าก็ขอให้อยู่หน้าฉะนั้นอย่างพระหางหมากเนี่ยท่านก็ซุกไว้แล้วใช่ไหม และก็มีเรื่องที่คนที่อยู่พิษโลกขับรถปิกอัพชนสิบล้อปรากฏว่าแคล้วคลาดปลอดภัยไม่อันตรายนะครับอีกคนนึงนะครับก็ปวดขานะครับอาราธนาบารมีพระชานหมากก็ดีขึ้นนะครับฉะนั้นชานหมากชาตรีถือว่าเป็นเรื่องลาภรักษาโรคได้ป้องกันได้เก็บไว้ดีๆในที่ใสๆเก็บไว้ให้ดีๆในที่ใสๆนะต่อไปจะเป็นพระธาตุอันนี้อย่างเบาถ้าเต็มเต็มที่จะกลายเป็นพระธาตุแก้วนะฮะ ผู้ถามจึงเรียนถามหลวงพ่อว่าชานหมากคราวนี้มีผลสมบูรณ์แบบอย่างไรท่านบอกว่าใช่ใช่ท่านทำแรงไว้ไม่เคยทำไว้เลยท่านอันนี้ทำไว้แรงมากนะครับ ใคร นะครับถ้ากลัวจะเสียดายก็ให้เอาพลาสติกห่อหรือแช่น้ำมนต์จากนั้นก็หุ้มพลาสติกห้อยคอนะต่อไปจะมีประโยชน์หลายอย่างชานหมากชาตรีที่หลวงพ่อสร้างนะครับเป็นชานหมากที่หลวงพ่อนั้นนะเคี้ยวนะครับแล้วถ้าเกิดคำไหนที่อร่อยท่านจะเก็บไว้นะครับโดยที่พระท่านคุมแล้วก็ปลุกเสกสามเดือนนำมาผสมนะครับพุทธาภิเษกใหญ่อีกครั้งหนึ่งชานหมากหลวงพ่อสร้างครั้งแรกนั้นที่นะครับจันทบุรีนะครับก็จะมีสองเนื้อคือชานหมากล้วนกับชานหมากหมวดผสม บทมวลผสมมวลสารท่านบอกว่าต่อไปนะชานหมากชาตรีนี้จะให้ลาภมากรักษาโรคได้ป้องกันและก็จะมีนะครับผลดีในเรื่องพุทธคุณต่างๆนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เล่าให้ฟังทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับก็จะบอกคุณว่า ผมเองเจอปาฏิหาริย์พระเกศาและพระธาตุชานหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วนะครับที่ได้มีโอกาสได้นำมาบูชาไว้ติดตัวเป็นสิริมงคลซึ่งถือว่าเป็นของขวัญล้ำค่าของหลวงพ่อที่มอบให้กับผมอย่างน่าอัศจรรย์ คุณลองนึกดูนะหลวงพ่อมรณภาพไปสามสิบปีแล้วผมเองไม่เคยเจอหลวงพ่อ วันนี้การได้การได้สิ่งที่เป็นของหลวงพ่อซึ่งเป็นเรื่องที่สูงสุดนั่นคือพระเกศาเนี่ยมันคือถ้าในทางวิทยาศาสตร์ต้องเรียกว่ามันคือ ดี เอ็น เอ เนี่ย ดี เอ็น เอ หรือว่าเลือดเนื้อเชื้อไขนะครับของหลวงพ่อที่ท่านได้มอบไว้ให้กับลูกศิษย์ที่ เคารพและบูชาท่าน และผมก็ได้รับกลับมา แม้แต่คำหมากของท่านเนี่ยเวลาท่านเคี้ยวเนี่ย นะครับ ดี เอ็น เอ น้ำลงน้ำลายมนต์ คำภาวนานะครับพระธรรมที่ท่านสอนนะครับนะความเป็นพระอริยสงฆ์ที่ท่านมีเนี่ยก็อยู่ในคำหมากเนี่ยอย่างสมบูรณ์แล้ว ฉะนั้นใครบอกว่าปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเนี่ยนะครับไม่มีจริงนะครับใครที่ไม่เชื่อในพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ฟังเรื่องที่ผมเล่าเป็นตัวอย่างนะครับเพราะผมเองนะครับต้องบอกว่าหลังจากที่ได้พระธาตุนะครับชานหมากของหลวงพ่อนะครับอ่ะมีรูปชัดๆไหมพระธาตุชานหมากคือแบบไหนนะครับอ่ะไล่ไปก็ได้ผมจะบอกนะครับแล้วก็ได้เกศาแล้วก็คำหมากของหลวงพ่อมาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห ผมไม่รู้จะพูดสรรหาว่ายังไงว่าชีวิตผมเนี่ยได้ของขวัญที่ประเสริฐที่สุดในโลกนี้แล้วนะครับอันนี้คือเส้นพระเกศาของหลวงพ่อนะครับ นะครับ จุกไกลไหมนะเพิ่มนะ อ่ะมานี่ผมให้คุณดูนะเดี๋ยวจะหาว่านะครับผมนะครับ นี่คุณดูนะครับจริงๆอยากให้ดูใกล้ๆซะด้วยซ้ำไปนะว่า พระเกศาของหลวงพ่อเนี่ยแปลกมาก จะจับเป็นก้อนๆนะครับจับเป็นก้อนๆ แล้วก็จะมีนะครับมี เหมือนมีผงเล็กๆนะครับคงจะมองไม่เห็นหรอกแต่ว่าผมเห็นมากจะเป็นผงเล็กๆเนี่ยติด ติดอยู่นะครับติดอยู่นะครับติดอยู่ในนี้นะฮะ ซึ่งก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ยิ่งถ้าหลวงพ่อท่านบอกว่าถ้าประพฤติปฏิบัติดีมากๆแล้วต่อไปจะกลายเป็นใสๆเนี่ยผมจะไม่ผมจะไม่จะจะไม่มีวันไหนที่จะไม่เคารพท่านเลยนะในการประพฤติปฏิบัติให้มากกว่าเดิมอันนี้เป็นเส้นพระเกศาของหลวงพ่อนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูคำหมาก นี่คำหมากของหลวงพ่อนะ ให้ดูเป็นมหัศจรรย์นะ ว่าสิ่งเหล่านี้รอคอยผมมายี่สิบกว่าปีนะ จริงๆตอบไม่ใช่ยี่สิบกว่าปีเนี่ยตั้งแต่ปีสามสองอ่ะ สามสองก็ถึงหกแปดนี่ก็สามสิบกว่าปีนะที่หลวงพ่อท่านเมตตามอบให้นี่นะ ผ่านคุณลุงสมคิดต้องกราบขอบพระคุณท่านมากนะครับ นะครับ และที่สำคัญนะครับก็พระธาตุชานหมากให้ดูพระธาตุชานหมาก ให้ดูทีนะนี่คือพระธาตุชานหมากของหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนะครับก็ต้องบอกว่าผมเชื่อว่าวันหนึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้คงจะได้นำไปต่อยอดในการทำอะไรบางอย่างให้ทุกคนได้มีโอกาสได้บูชานะครับเพราะว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาง่ายๆครับเราก็รอคอยมากว่าสามสิบปี ฉะนั้นวันนี้นะครับก็จะบอกทุกคนว่าใครที่เป็นลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะ นะครับและพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่ปานนะครับรวมถึงเจ้าพระคุณสมเด็จเกี่ยวด้วยนะครับก็ขอให้เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ของเราว่าท่านเป็นพระอริยะที่ประเสริฐแล้วท่านเป็นพระสุปฏิปันโนที่ดีแล้วดังนั้นสิ่งที่ทำให้เห็นนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นขวัญและกำลังใจที่ท่านได้บอกผมให้เดินทางไปชิคาโกเพื่อที่จะสนทนาธรรมกับคุณลุงสมคิดและเชื่อว่าคุณลุงสมคิดนั้นท่านก็ได้หลุดนะฮะในเรื่องของความไม่มั่นใจในการประพฤติปฏิบัติ